ใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ She-Hulk ตอนที่ 1 นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ MCU อัปเดตในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์ She-Hulk ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะอยู่ตรงช่วงเวลาไหนของหนังและก็ซีรีส์เรื่องต่างๆของ MCU นั่นเองครับ ซึ่งหลายคนก็คงชื่นชอบกับตอนที่ 1 ที่เพิ่งเปิดตัวมานี้นะครับ และ mood and tone ของซีรีส์เรื่องนี้ก็คงจะทำให้หลายคนเพลิดเพลิน แล้วก็เต็มอิ่มจุใจไปกับการใช้พลังในรูปแบบ Hulk ที่เราต่างชื่นชอบในตัวละคร Hulk นั่นเองครับ ตัวละครที่ใช้เป็นตัวหลักเชื่อมโยงของซีรีส์เรื่องนี้นั่นก็คือ Bruce Banner หรือ Hulk ยักษ์เขียวของเราหนึ่งในอเวนเจอร์รุ่นแรกที่ยังคงเป็นตัวเสริมทัพให้กับเรื่องราวใน MCU เฟสต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ แน่นอนครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยได้นำพา Jennifer Walters เพื่อมาเป็นตัวตายตัวแทนของตัวละครนี้ เช่นเดียวกับตัวละครอื่นๆ ที่มาเป็นตัวตายตัวแทนให้กับอเวนเจอร์รุ่นแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคทบิชอปตัวแทนของฮอกอายเยเลนาเบลวาตัวแทนของนาตาชาโรมานอฟแซมวิลสันครับที่ได้เป็น Captain America คนใหม่ แล้วก็ตัวละครอีกมากมายที่ปรากฏขึ้นมาแล้วใน MCU เฟสที่ 4 นะครับ เอาเป็นว่าไทม์ไลน์ของซีรีส์ She-Hulk นั้นเนี่ย ย้อนกลับไปที่ end credit ของหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legends of the Ten Ring ครับ เราได้เห็นการปรากฏตัวของ Bruce Banner อีกครั้งหนึ่งที่ Wong นั้นได้เชิญมา แล้วก็มาพูดคุยถึงเรื่องราวของการกำเนิด The Ten Ring ครับ ซึ่งเราก็จะเห็นดร. Bruce Banner สวมใส่อะไรบางอย่างที่ข้อมือทางด้านซ้ายมือ ซึ่งก็เฉลยออกมาแล้วจากซีรีส์ She-Hulk ในตอนแรกนะครับ ในฉากที่เขาเนี่ยกำลังนั่งรถพูดคุยมากับ Jennifer Walters ถึงการที่เขานั้นเนี่ยใช้อุปกรณ์นี้เพื่อยับยั้งการกลายร่างของเขาไม่ให้เป็น Hulk นั่นเองครับ
ได้ผลแบบว่าแขนฉันเริ่มเป็นปกติ ไม่มีใครนึกมันจะแต่มันก็เป็นไปได้นะทั้งหมดเพราะคิดค้นอุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งมันทำให้ฉันอยู่ในร่างของมนุษย์
ใช่แต่นี่แหละบรูซ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวในซีรีส์ She-Hulk ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สรุปได้เลยนะครับว่าเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ของหนังเรื่อง Shang-Chi ซึ่งไม่ต้องงงอะไรเลยครับ เพราะว่าเว็บไซต์ Disney Plus และก็ Disney Plus Hotstar เนี่ยก็มีการอัปเดตไทม์ไลน์ของเรื่องราวให้เราได้ทราบอย่างชัดเจนนะครับว่าซีรีส์ She-Hulk เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากซีรีส์ Moon Knight และก็เกิดก่อนซีรีส์ Miss Marvel ครับ ซึ่งอัคราก็สรุปไทม์ไลน์ต่างๆที่เกิดขึ้นของจักรวาล MCU ตั้งแต่เฟสที่ 1 จนถึงเฟสที่ 4 มาแปะไว้ที่ description ด้านล่างนั่นเองครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วง Avengers Endgame เนี่ยก่อนเหตุการณ์ Endgame Bruce Banner ได้ค้นพบการรวมร่างระหว่าง Hulk กับตัวเอง จนกลายมาเป็น Smart Hulk หลังจากนั้นเนี่ยในหนังเรื่อง Shang-Chi Bruce Banner ก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง โดยเขาใช้ตัวยับยั้งการกลายร่างครับ ให้เขากลายเป็นคนปกติ ซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นเขาเนี่ยมีแขนที่ยังไม่หายดี ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากเหตุการณ์ของ Avengers Endgame นั่นเองครับ ที่ Hulk นั้นเนี่ยได้ snap ทำให้เขาเกิดการบาดเจ็บที่แขนครับ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ย Bruce Banner กับ Jennifer Walters ก็ได้เจอกันที่อยู่ในไทม์ไลน์ของซีรีส์ที่ปรากฏขึ้น หลังจากเหตุการณ์ใน Shang-Chi นั่นเองครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็คงจะเป็นการอัปเดตไทม์ไลน์ของซีรีส์เรื่องนี้อย่างคร่าวๆ เพื่อให้เรานั้นได้เข้าใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในซีรีส์ She-Hulk นี้เกิดขึ้นในช่วงไหนของจักรวาล MCU นั่นเองครับ อย่าลืมติดตามซีรีส์ She-Hulk ทุกวันพฤหัสบดี ที่ทางช่อง Disney Plus หรือ Disney Plus Hotstar เวลาประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆมีทั้งหมด 9 ตอนด้วยกันนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ She-Hulk ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ